สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Anti Variety นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลนะคะ ว่าเราจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การมาโรงพยาบาลนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ว่าในช่วงนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยดีกว่าค่ะอ๋อวันนี้นะคะเรามาตรวจ ตรวจ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตรวจเต้านม อืม ภาษาอิตาเลียนเขาเรียกว่า mammografia นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าที่นี่เขาตรวจกันยังไงค่ะ ไปเลยค่ะ มานี้ บางครั้งเขาก็จะมีกิจกรรมมีดนตรีอะไรตรงนี้นะคะ วันนี้ก็เลยโอเคแวะมา นั่งพักนิดนึงพอดีขี่จักรยานไปนะคะ ขี่จักรยานคู่ใจนะคะ ไป ไปโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งวันนี้ตื่นสายไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ตื่นมาแปดโมง แล้วก็มีนัดเนี่ยแปดโมงครึ่ง นะคะ รีบแบบว่าล้างหน้าล้างตาแล้วรีบออกมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบฉุกละหุกมาก คือแบบนอนเพลินนอนไม่ตื่นเลยอ่ะ อืม โอเคนะคะ เราหาที่อัดคลิปได้แล้วนะคะ ก็มาอยู่กันที่สวนสาธารณะใกล้บ้านนะคะ หลังจากที่เสร็จ ธุระนะคะ จากโรงพยาบาลนะคะ เราก็มาแวะกันที่ park นี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว park เนี้ยมันก็เป็น park เล็กๆนะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ ซึ่งเวลาพาลูกมาเล่นนะคะ ก็จะมาเล่นที่ park นี้นะคะ เห็นข้างหลังไหมคะ เป็นเครื่องเล่นเด็กเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เด็กวิ่งเล่นได้ ก็แล บวมๆนะคะ เหมือนกำลัง <laughs> คนกำลังเพิ่งตื่นนอนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าที่ไปโรงพยาบาลนะคะ คือไปโรงพยาบาลเนี่ยไปตรวจสุขภาพนะคะ ก็คือไปตรวจ mammogram นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าไอ้ตรวจ mammogram เนี่ยมันตรวจยังไงนะคะ แล้วก็ใครควรตรวจบ้างนะคะ ซึ่งไอ้การตรวจตอนนี้เราอ่ะนัดตรวจเอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเมษายนก็เป็นช่วง โคโรนาไวรัสนะคะ เราก็เลยแบบว่าทำการเลื่อนนะคะ คุณหมอโทรมาเลื่อน ไม่ใช่คุณหมอสิ โรงพยาบาล นะคะ เขาโทรมาเลื่อนนะคะ ว่าให้เรามาตรวจในช่วงหลัง เดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งเดือนนี้ที่ได้นัดเนี่ยก็เป็นเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ มาตรวจกันสักทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ ขั้นตอนในการเข้าไปเนี่ย คนที่ไม่ได้มีธุระเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือจะต้องอยู่ข้างนอกอย่างเดียวเลยนะคะ คนที่เข้าไปนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีชื่อบุ๊กเอาไว้ หรือว่าจองเอาไว้ หรือว่ามาติดต่ออะไรต่างๆ ที่มี ticket นะคะ ของ ของหมอประจำตัวเรานะคะที่เขาให้มานะคะ เพราะว่าการมาโรงพยาบาลแต่ละครั้งนะคะที่จะต้องเข้าตรวจเนี่ยจะต้องมี ใบนะคะจากคุณหมอประจำตัวนะคะเพื่อที่ว่า เหมือนใบส่งตัวนั่นเองเออเหมือนใบส่งตัวนะคะซึ่งวันนี้เราไปนะคะที่จะต้องผ่านด่านแรกเลยนะคะนั่นก็คือจะต้องตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายนะคะเขาก็ยิงตรงนี้เนาะตามที่เราเห็นเห็นกันนะคะแล้วก็ให้ล้างเจล แล้วก็ ต้องตรวจชื่อนะคะว่าเรานัดไว้กี่โมงนะคะถ้าเกิดว่านัดมาก่อนเวลาก็ต้องรอข้างนอกนะคะไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งรอได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคนเยอะมากแล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งรอนะคะเราก็จะเข้าไปนั่งรอในนั้นแต่วันนี้เขาก็ตั้งโต๊ะข้างนอกนะคะนอกโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไป ได้ทีละ คนนะคะเข้าไปได้ทีละคนตามเวลาที่นัดเลยนะคะซึ่งพอเราเข้าไปข้างในเนี่ยคนมันก็จะไม่เยอะแล้วก็ไม่พลุกพล่านนะคะก็จะมีแถบให้เรานะคะแถบสี มีสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะคะคือว่าคุณไปตรงไหนอะไรยังไงทางจุด ประชาสัมพันธ์จุดที่เราเข้าไปติดต่อเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าเออคุณเดินตามเส้นสีแดงไปนะโอเคเราก็เดินตามเส้นสีแดงไปเพื่อที่จะไปตรวจนะคะ วันนี้ไปทำอะไรที่โรงพยาบาลนะคะไปตรวจ mammogram นะคะไปตรวจ mammogram คิดว่าเคยตรวจอ่า ตรวจเกี่ยวกับหน้าอกแล้วอะตรวจเกี่ยวกับเช็คนะคะเช็คหน้าอกแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวของ mammogram นะคะเป็นตัวอื่นซึ่งมันถ้าเกิดจำไม่ผิดนะหลายปีแล้วล่ะมันจะเป็นเหมือนเราไปทาบ เอาหน้าอกไปทาบที่กระดานอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะแบบ ตรวจเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็กซเรย์อะไรประมาณเนี้ยอืมถ้าจำไม่ผิดนะซึ่ง ทางพยาบาลนะคะเขาก็ถามนะว่าเคยตรวจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าครับใครครับเขาว่าเคยตรวจเออนั่นแหละแต่มันคนละตัวกันกับ mammogram ที่เราไปตรวจวันนี้ อ่ะซึ่ง mammogram ที่เราไปตรวจวันนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเออจะต้องถอดเสื้อหมดไม่ได้ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะคะเออไปกันแบบตื่นเนี่ยตาบวมเลยนะ <laughs> ก็ไปทั้งอย่างเงี้ยนะคะก็ ไม่ได้เช็คเลยนะคะว่าเออสิ่งที่จะต้องไปเจอเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปนั่งรอนะคะที่หน้าห้อง mammogram นะคะก็มีพยาบาลบุรุษพยาบาลคนหนึ่งนะคะเดินออกมานะคะ อ่าหล่อมาก <laughs> เออหน้าตาดีมากนะคะก็แอบกลัวๆเกรงๆเหมือนกันว่าเอ้ยคนนี้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย สรุปเข้าไปนะคะข้อวิธีการตรวจ mammogram นะคะก็คือเราจะต้องถอดหมดเลยนะคะถอดเสื้อ ก็คือถอดหมดเลยนั่นแหละเออตอนแรกเราก็ใส่เสื้อกล้ามไปนะคะเพราะกะกะว่าโอเคไม่ได้ใส่เสื้อในที่มันมีแบบโครงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบ อ่าไม่ได้คือ อ่าใส่ที่แบบว่าคิดว่าเซฟสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออที่ไหนได้ออกมาเขาก็บอกว่าเออเข้าไปถอดนะคะก็คือถอดออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ในการวิธีการตรวจเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะเป็นภาพจากอินเทอร์เน็ต เน็ตนะคะว่าเครื่อง mammogram มันเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งมันจะเป็น เป็นเครื่องที่มีแผ่นกระดาน มากดหน้าอกเราเราก็ต้องยืนชิดนะคะ ชิดเครื่องนี้นะคะแล้วคือมันก็ มาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาแผ่นกระดานเนี่ยมากดหน้าอกนะคะ กดหน้าอกลงไป ซึ่งบุรุษพยาบาลก็บอกว่าถ้าเกิดเจ็บหรืออะไรให้บอกนะ แต่คือถ้าเกิดว่าให้มันให้มันแรงที่สุดอะ ก็คือจะดีนะคะ เพราะว่ามันก็คือจะจะตรวจให้แบบได้ ได้ได้ทั่วถึงหรืออะไรประมาณเนี้ยอืมนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบโอ้โหรู้สึกเจ็บก็คือต้องรีบบอกนะคะ หมายนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเต้านมแล้วหรือมีก้อนหรือมีอะไรนะคะ ก็อันนั้นก็ต้อง เวลาไปตรวจเราก็จะรู้ของเราเองนะคะ ซึ่งเวลาเราไปตรวจนะคะ ก็ถอดหมดเลยนะคะ ก็ตรวจทีละข้างนะคะ ก็เอาหน้าอกเนี่ยวางบนแผ่นกระดานนะคะ แล้วก็จะมีนะ อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยบีบกดลงไปนะคะ ใช้เวลาประมาณน่าจะ อืมสามสิบวิหรือไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะในการต่อการกดหนึ่งครั้งนะคะ ก็ฉายสองเอ่อ ทำทั้งหมดสี่ครั้ง เออซ้ายขวา ท่าปกติก็คือเอาหน้าอกยืนแล้วก็ วางปกติ แล้วก็อีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งสุดท้ายก็คือก็จะเอียงหน้าหน้าอกเครื่องมันก็จะเอียงลงมานะคะ ก็จะกดหน้าอกในแบบที่เวลาเราแบบเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้ว่ามันมีความผิดปกติ หรือมีก้อนหรือมีอะไรหรือเปล่านะประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง ก็ตรวจทั้งหมดสี่ครั้งนะคะสองข้างสี่ครั้ง ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ ทำการตรวจด้วยการ เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ X ก็คือเป็นการใช้เครื่องนะคะ เขาก็เอาเจลทาที่หน้าอกเรานะคะ ทาที่หน้าอกเราแล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยสแกนนะคะ สแกนที่หน้าอกนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพบนคอมพิวเตอร์นะคะออกมา ซึ่งผลที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นวันนี้ตรวจวันที่ เท่าไหร่เออสิบแปดนะคะสิบแปดจะได้ผล วันที่สิบสี่นะคะซึ่งเขาก็นัดเอาไว้แล้วนะคะว่ายี่สิบสี่ก็ต้องไป ตามไปเอาเอกสารไอไปเอาไปไปเอาผลการตรวจนะคะว่าทุกอย่างมันโอเคหรือเปล่านะคะ ก็ ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะประมาณนั้นยังไม่ได้เช็คเวลาไปหรือดูตารางเลยนะคะ ก็ถ่าย จากเสร็จธุระแล้วก็รีบมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้รับฟังเลยกลัวลืมนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวลืม พอเราผ่านไปแล้วมันก็จะลืมอะนะ แต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่า คนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ควรที่จะไปตรวจ mammogram นะคะ ซึ่ง mammogram เนี่ยมันก็ เป็นการเช็คนะคะ เช็คได้ค่อนข้าง เอ้ยยุงกัด โอ้ยยุงกัด หน้าร้อนนะคะ เริ่มมียุงละ อืม ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็อย่าอายเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูกสองคนแล้วนะคะ เราก็โอเครู้สึกอายเหมือนกันนะคะ เวลาไปตรวจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันต้องถอดหมดเลยนะคะ แล้วก็ ขอบอกคนที่ตรวจบุรุษพยาบาลเป็นผู้ชายด้วยนะคะ ไม่มีผู้หญิงสักคนนึง อันนี้คือแบบ น่าจะเป็นเพราะเกี่ยวกับพวกเครื่องรังสีเครื่องอ่าตรวจเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ผู้ชายเป็นไปตรวจซะส่วนใหญ่นะคะ มันก็เลยรู้สึกเคอะเคอะเขินเขินบ้างนะคะ เวลาไปตรวจแต่ในในฐานะที่เราคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะอายแล้วแหละ เออแล้วหน้าอกก็ไม่มีแล้ว <laughs> หน้าอกไม่มีให้ให้อายแล้วนะคะ มันก็แบบว่า เออเออหายความเคอะเขินตรงนั้นไประดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่แบบเป็นสาวโสดเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการเคอะเขินนิดนึงนะคะ และอีกอย่าง บุรุษพยาบาลเขาก็แบบว่า <laughs> หน้าตาดีนะคะ แต่เขาก็แบบเออใส่แมสเราก็ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็แอบปกปิดหน้าตานิดนึงไม่ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แอบแบบเออซ่อนความอาย <laughs> ไปได้ระดับหนึ่งอะนะคะ ซึ่งอ่านั่นแหละก็อย่างที่บอกนะคะ ควรจะไปตรวจนะคะในวัยที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักการตรวจ mammogram นะคะ ไปสามารถไปค้น ค้นข้อมูลได้เลยทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ดูนะคะ ว่ามันเขียนไว้ยังไงนะคะ mammogram นะคะ ประมาณนั้นอ่ะเพื่อนๆก็ลองไปตรวจกันที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือไปสอบถามดูนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ สำหรับการตรวจแบบนี้นะคะ อย่างน้อยคนที่อายุที่ สี่สิบ ขึ้นไปอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งจะต้องไปตรวจนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นอะไรที่ เกิดกันเยอะมากเลยนะคะ เกิดกันเป็นกันเยอะมากนะคะสำหรับผู้หญิงเรานะคะ ก็ ตรวจเอาไว้ดีกว่านะคะ เพื่อเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันสามารถจะรู้นะคะ หรือสามารถบอกเราได้เลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ย เป็นตั้งแต่จุดเริ่มแรกเนี่ยมันก็คือเห็นเออไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยระยะสามระยะสี่แบบเป็นจนแบบโอ้โห มันรักษาไม่ได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นน่ะมันก็คือแบบไปแก้ที่ปลายเหตุแล้วนะคะ เราจะต้องมา เริ่มกันที่ต้นเหตุก่อนนะคะ ไปตรวจสุขภาพกันดีกว่าค่ะก็วันนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคมาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะว่า การตรวจ mammogram นะคะ ตรวจยังไงนะคะ แล้วก็ใครที่ควรไปตรวจบ้างนะคะ สาวๆอย่าลืมนะคะ ไปตรวจกันนะคะสำหรับ mammogram ใครที่ยังไม่เคยตรวจไปค้นอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลเลยนะคะ ซึ่งวิธีการตรวจเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเลยพวกนี้มันก็มีเยอะอะนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ mammogram ตัวเดียวนะคะ ก็ลองดูว่าเราถนัดตัวไหน จะต้องตรวจตัวไหนนะคะ ไม่ต้องอายนะคะเพื่อนๆอืมตรวจหน้าอกก็ต้องเปิดหน้าอกอยู่แล้วนะคะ ตรวจเกี่ยวกับอืมอ่าเกี่ยวกับอ่ามะเร็งมดลูกหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องตรวจก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ที่เออถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดเราก็คงตรวจไม่ได้นะคะ ก็ มองข้ามความอายไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นขึ้นมาแล้วนะคะ รักษาลำบากแล้วนะคะ แบบตรงนั้นอ่ะยิ่งอายมากกว่านะคะ จะต้องไปหาหมอเยอะกว่าอีกด้วยนะคะ ก็มารักษาสุขภาพกันตั้งแต่เนิ่นๆ พร้อมๆกันละกันเนาะ คลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับประสบการณ์นะคะ การไปตรวจ mammogram ในต่างประเทศนะคะ ที่ประเทศอิตาลีนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์หรือว่าเคยไปตรวจแล้วนะคะ ก็ลองคอมเมนต์นะคะเข้ามา แชร์ประสบการณ์ ให้รับฟังกันบ้างเนาะว่าไปตรวจมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ แล้วตื่นตอนเช้าก็ดีเหมือนกันนะคะ อากาศสดชื่นมากๆนะคะ วันนี้อากาศแบบว่านะคะ ลมพัดเอื่อยๆนะคะ เย็นๆนิดๆนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ตื่นเช้าก็ เป็นอะไรที่นะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ